ซื้ออะไรดี วันนี้จะมาแนะนำพัดลมสำหรับคนที่อยากทำ smart home
ครับ
smart home สนุกเองก็ทำ smart home ทางบ้านใช่ไหม
ครับผมใช่ครับ
ทีเนี้ย smart home หลักๆเนี่ยมันจะมีอยู่ system อยู่เขาเรียกว่าอะไร ecosystem
ครับผม
อยู่หลายยี่ห้อหลายตัวนะซึ่งของสนุกเองใช้ของ
ผมใช้ตูย่าเป็นหลัก
ตูย่าข้อดีคือว่ามันมีอุปกรณ์เยอะหลายแบรนด์นิยมใช้ตูย่ากัน
ใช่
คือชื่อแบรนด์อาจจะต่างกันนะแต่ว่าเบื้องหลังมันคือตูย่าฉะนั้นถ้าซื้อปุ๊บคุณมาเชื่อมต่อผ่านแอปตูย่าได้
ใช่แอป Smart เขาชื่อแอป Smart Life ที่ใช้กันเยอะๆอ่า
เอาง่ายๆว่าถ้าเกิดคุณต้องการความหลากหลายของตูย่าเยอะมากแต่ที่เราจะมาพูดถึงเราไม่ได้พูดถึงตูย่าเราพูดถึง Xiaomi คืองี้ต้องบอกงี้ว่าที่ผมแนะนำ Xiaomi ในครั้งนี้เนี่ยเพราะว่า อันนี้บอกก่อนนะซื้อเองซื้อ3ตัวเลยเดี๋ยวคนจะบอกว่าแบบคุณมาอวยของนู่นนั่นนี่ซื้อเอง3ตัวนะครับก็ที่แนะนำ Xiaomi เพราะอย่างแรกเนี่ยคนไทยคุ้นเคยอย่างตูย่าเนี่ย
ครับ
มันก็ไม่ได้ยากแต่มันก็ต้องใช้ความสามารถเพิ่มมาอีกนิดนึง
อ่า
แต่อย่าง Xiaomi เนี่ยคือคุณไปซื้อตามช็อปได้เลยมีพร้อมขายซื้อออนไลน์ได้อะไรได้อย่างเงี้ยแล้วก็ มันเชื่อมต่อแอปง่ายแล้วตัวนี้ต้องบอกว่ามันเป็นเวอร์ชันไทยละอย่างแต่ก่อน Xiaomi เขาแยกเวอร์ชันของจีน
ครับผม
กับนอกจีน
อ่า
ฉะนั้นเดี๋ยวนี้ก็ยังแยกแหละแต่ว่าตัวนี้เป็นของไทยฉะนั้นคุณสามารถซื้อปุ๊บมาเชื่อมต่อกับเวอร์ชันไทยได้เลยใช้งานง่าย
ครับ ใช่ ต้องบอกว่า Xiaomi อ่ะถ้าไปซื้อของจีนอ่ะมันจะคุยกับของอื่นไม่รู้เรื่องเลย
แต่ข้อดีต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะว่ามันมีข้อดีของมัน
นะ
ถ้าคุณใช้แอป Xiaomi เวอร์ชันจีนใช้อุปกรณ์ของ Xiaomi เวอร์ชันจีนมันจะมีอุปกรณ์ที่เลือกเยอะมากเพราะในจีนเขามีอุปกรณ์แบบโอ้โหอภิมหาเยอะมาก
เยอะ
มาถึงพัดลมตัวนี้
ครับ
อันนี้คือตัว Xiaomi Fan 2 lite
ครับ
เขามีตัวเวอร์ชันเต็มกับเวอร์ชัน Lite
อ่า
เวอร์ชันเต็มเนี่ยถ้าอธิบายง่ายๆบ้านๆเพราะเราไม่ใช่รายการรีวิวเราแค่จะมาแนะนำการซื้อ
ครับ
ถ้าตัวที่เป็นเวอร์ชันเต็มเนี่ยใบพัดมันจะเป็น2ชั้นในมุมของผมผมก็รู้สึกว่าจะมีทำไมเยอะแยะวะแต่พอไปหาข้อมูลเพิ่มเขาบอกว่ามันจะให้แรงลมที่เป็นธรรมชาติมากขึ้น
ครับผม
คือความแรงความเบาการหมุนรอบนอกรอบในมันไม่เท่ากันไง
อืม
ลมมันจะแบบมีความเป็นไซโคลนิดนึงธรรมชาตินิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ครับซับซ้อนซับซ้อนซ่อนเงื่อน
ซึ่ง มันก็ดีแหละแต่มันก็เกินความจำเป็นไงแล้วก็แพงด้วยสิ่งแรกที่ผมเลือกซื้อรุ่นนี้เนี่ยคือเรื่องดีไซน์
สวย
ผมอยากให้บ้านมันมีความเป็นมินิมอลมีความเป็นคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ย
ความเป็นมูจิ
มีความเป็นมูจิซึ่งอันเนี้ยมันสวยมากมัน clean มาก แล้วปุ่มของเขาอ่ะเขายกปุ่มไปไว้ด้านหลังนี่
อืม ซ่อนเอาไว้
ซ่อนข้างบนฉะนั้นมันจะไม่เหมือนพัดลมยุคเก่ายุคโบราณที่ว่าอยู่ตรงนี้
อ่า
แล้วคุณก็เอาเท้าไปเหยียบกัน
ใช่ผมจะบอกเลยไม่ดีนะเท้าเหยียบไม่ได้
หรือบางรุ่นเนี่ยเขาจะเอาไปแผงไว้ข้างหน้าใช่ไหม
ครับผม
ซึ่งมันก็ไม่สวยอ่ะ
ครับ
เขาอาจจะชอบนะแต่ผมไม่ชอบผมรู้มันไม่สวยทีนี้ข้อที่ถัดมาคือว่าเราสามารถเลือกติดตั้งได้2แบบ
อ่า
อยากให้มันเป็นอะไรเล็กอย่างนี้ก็ได้วางบนโต๊ะก็ได้
อัน นี้เป็นเวอร์ชันตั้งโต๊ะ
แต่ถ้าคุณอยากให้มันสูงกว่านี้คุณต่อท่อนี้เข้าไปอีกอันหนึ่งท่อแป๊บเนี้ย
มีกระบอง ใช่
ไปอีกชั้นหนึ่ง
ผม
ซึ่งการถอดประกอบไม่ได้ยากมันใช้แค่ตัวประแจหมุน
ให้ดูเป็นน็อตหกเป็นตัวหกเหลี่ยม
ซึ่งเขามีตัวอุปกรณ์อยู่ในกล่องละ
ครับ
นะไม่ยากครับ
ถ้า
ตอนซื้อมาเนี่ยเขาแยกชิ้นส่วนมานะคือแยกใบพัดแยกอะไรมาแต่ว่ามันไม่ได้ยากประกอบพัดลมไม่ใช่เรื่องยากอะไร
ครับ
นะโอเคอันนั้นจบไปทีนี้ เรื่องของน้ำหนักเมื่อกี้เรายกให้ดูแล้วว่ามันเบามาก
ใช่เพราะว่าอันนี้ผมเพิ่งยกมาจากชั้นสองตอนที่มันมีไอ้ท่อนี้อยู่ด้วยมันเบาจริงเบาแบบ เบาเวอร์อะเบาแบบ เบากว่าพัดลมทั่วไปที่ยกกันเยอะเลย
เบาแต่มันก็มีความมั่นคงนะถ้าคุณแบบไปชนเนี่ยอันเนี้ยมันไม่ล้มนะ ไม่ใช่แบบแบบเบาว่า
ฐานหนักฐานหนัก
ไม่ใช่อย่างนั้นอ่ะโอเคเดี๋ยวจะเปิดใช้งานให้ดู
ผมมีคำถามครับ
ครับ
ไอ้ขีดเนี้ยเพื่อความสวยงามหรือมันใช้ได้จริง
อ๋อมันเป็นการขีดเพื่อบ่งบอกว่าตรงนี้คือ center คือด้านหน้า
อืม
เพราะว่าด้วยความที่มันมินิมอลมากๆอ่ะเราจะไม่รู้ว่าอันไหนคือ
ครับ
center คือด้านหน้าตรงๆเกิดไอ้ใบพัดเนี่ยมันหันมาทางซ้ายสุดขวาสุดอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อ
เราก็จะหลงไงว่าอันไหนด้านหน้าวะ
ก็เลยมีขีดให้ดูแก้เหงาโอเคครับ
ใช่ โอเคมาเสียบ
ปึ๊บ
ปั๊บ
มีเสียงด้วย
บอกกันเลยว่ามันเป็นพัดลม smart home ที่ต่อพวก IoT ได้แต่ว่าถ้าคุณไม่ต่อแอปเลยก็ใช้ได้ปกติมันคือพัดลมธรรมดาตัวหนึ่งมีอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวผมบอกกันเลยว่า ปุ่มแรกเนี่ยคือปุ่ม power
เปิดปิดอย่างเดียว
อันที่2เนี่ยคือเป็นปุ่มตัวปรับระดับความแรง แล้วก็ถ้าเกิดกดค้างเนี่ยในแอปจะเรียกว่า
อืม
sleep
ครับ
แต่จริงๆมันคือตัวแรงลมธรรมชาตินึกออกใช่ไหมที่แบบมันจะแรงบ้างเบาบ้างอะไรเงี้ยเพื่อที่ว่าให้ลมมันดูแบบมีธรรมชาติไม่ใช่แบบ3ตลอด2ตลอด1ตลอดอย่างเงี้ย
อ่านึกมันครับผม อืมผมไม่เคยใช้เลย
ตอนเด็กผมอย่างนี้มากด้วยความที่เราเป็นคนต่างจังหวัดบ้านนอกแล้วเราก็คุยกันที่บ้านว่าแม่ก็บอกใช้กันทำไมวะเบอร์นี้ใช้แล้วหงุดหงิดคือแบบจะเย็นก็ไม่เย็นจะร้อนก็ มันแรงๆเบาๆอะไรวะอย่างเงี้ยตอนหลังเลยเข้าใจที่เขาจะมีคนกลุ่มหนึ่งที่ชอบแรงลมธรรมชาติอย่างแรกเลยคือคนป่วย
ครับ
คนป่วยพอโดนแรงลมเข้าไปเยอะหรือว่าคนที่เป็นภูมิแพ้อัดเข้าไปเรื่อยๆเขาหายใจไม่ออก แต่ถ้าเปิดเบอร์หนึ่งเลยเขาก็ร้อน
ฮะ
เขาเลยเอาธรรมชาติที่แบบมันช่วยอย่างนี้แล้วก็ตอนนอนเหมือนกันถ้าธรรมชาติเนี่ยฮะมันช่วยเขาเลยตั้งชื่อโหมดนี้ก็เป็นโหมด
อืม
sleep โหมดนอน
อ่าครับผม
ถัดมาคือปุ่มสวิงหมุนทีนี้ตัวสุดท้ายคือการตั้งเวลาซึ่งส่วนตัวผมไม่ใช้หรอกเพราะว่าเรามันต่อแอปได้เนาะเราคุมผ่านมือถือได้อย่างแรกเลยคือมันมีพัดลมอยู่3ระดับเรากดไปคุณก็ไม่รู้หรอกมันเย็นไม่เย็น
ครับผม ครับ
แต่จะอธิบายให้ฟังว่าเบอร์หนึ่งเนี่ยมันเป็นเบอร์ที่ดราม่ามากถ้าคุณไปอ่านตามรีวิวเนี่ยคนจะบอกเฮ้ยอย่าซื้อเลยไม่คุ้มนี่นั่นโน่นใช่ไหมแต่ถ้าไปอ่านอีกกลุ่มหนึ่งเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยดีมากเลยมันตอบโจทย์มาก คือจะบอกอย่างนี้ว่าเบอร์หนึ่งมันเบามาก ถ้าเทียบกับพัดลมทั่วๆไปที่เราคุ้นเคย มันเบามาก
ผมให้แบบ ไอ้พัดลมมือถืออะ
ไอ้แบบปกถือใช่ไหมฮะคือจะบอกงี้ว่าเบอร์หนึ่งอ่ะมันเบาจริงส่วนหนึ่งก็ต้องบอกว่าด้วยไซส์ของมันอ่ะ
ครับ
มันไม่ใช่ไซส์ใหญ่ อย่างที่สองคือมันไม่ได้เบาแค่แรงลมแต่เสียงมันเบาด้วย
อ่า
ฉะนั้นเบอร์หนึ่งเนี่ย คนจะชอบมากๆในการที่เอาไปเปิดตอนนอน แล้วก็เปิดเพื่อที่ว่าช่วยกระจายแอร์ แต่ถ้าเกิดบ้านคุณห้องคุณร้อนอยู่แล้วเบอร์หนึ่งไม่พอแน่นอน มันเบามากนะหรือถ้าเกิดจะวางในระยะที่มันแบบถ้าบ้านไม่ร้อนมากนะเราไม่เปิดแอร์ถ้าอยู่ในระยะไม่เกินเมตรหนึ่ง จากจุดที่เรานั่ง พอไหวแต่เบอร์3ถ้าคุณร้อนเปิดเบอร์3พอไหม ผมว่าพอนะเบอร์3
โอ้พอเบอร์3ก็มีลมมีแรงมีเสียง เพราะเมื่อกี้เบอร์2ก็ยังไม่มีเสียง
ต้องบอกว่าคนที่ซื้ออันนี้มาใช้คือผมนะสนุกเพิ่งลองครั้งแรก
ครับผม
นี่คือ experience ของสนุกเลย เบอร์3อ่ะผมว่ามันเท่าๆกับพวก ประมาณสักเบอร์2ของพวกฮาตาริพวกแบบไอตัวใหญ่ไอตัว16นิ้วป่ะ
เบอร์ เอามาลองได้ไหม <laughs> พอพัดลมกับลูกพัดลม
ผมยอมรับเลยนะว่าฮาตาริเนี่ยมันทนจริงๆผมใช้มากี่ปีอะนานนานมากอะแต่อย่าซื้อตัว tower นะ tower พังง่ายมากผมซื้อฮาตาริมา 2-3 ตัวมั้งแบบ tower อะพังหมดเลย
คือเบอร์1 hatari เนี่ยแรงกว่าแน่นอนแต่มีเสียงนะมีเสียงอันนี้คือเงียบกิ๊บเลย
อืม
อันนี้คือเบอร์2อันนี้ก็ยังเงียบอยู่
อืม
ใกล้ๆกันแรงลมเบอร์2ของ
ตัว
มี
มี่เท่ากับประมาณเบอร์1ของตัวนี้
ใกล้ๆกันอาจจะแบบแรงน้อยกว่านะด้วยขนาดด้วยอะไรนะแล้วก็แต่ว่าตัว ใกล้ๆกันใกล้ๆกัน
อืม
จะตัวนี้ลมมันจะมีความนุ่มนวลกว่า
ใช่อันนี้คนชมเยอะว่าลมมัน smooth
ครับผมอันนี้ก็จะแบบสายทึกทึน แล้วพอเบอร์3ซึ่งอันนี้เสียงมาแล้ว ก็ ต้องเป็น
ผมว่าเบอร์3ตัวเนี้ยมันอยู่ระหว่างมันอยู่ประมาณเบอร์
แรง
1.5 ของตัวฮาตาริอ่ะ
ฮาตาริมันแบบรุนแรงเขารุน ผมรู้สึกว่า ใกล้ๆกันนะ
บางช่องบางที่ก็อาจจะมีเครื่องมือวัดนะเราไม่มี
ใช่เราใช้ความรู้สึก
โอเคมันเย็นกว่าจริงแต่พื้นที่การติดตั้ง
ครับ
ถ้ายิ่งถ้าเกิดห้องคุณเล็กอ่ะไอตัวเกะกะมาก
ครับ
อันเนี้ย มันได้
นี่คือเพื่อนยามนอนครับ
สมัยผมไม่มีบ้านที่มีแอร์ผมก็ใช้อย่างนี้แหละโหสะใจมากหัวเปลืองขึ้น <laughs> โอเคมาต่อที่ว่าตัวนี้
อ่า
เอาเป็นว่าแรงลมตัวเนี้ยไม่ได้เยอะมาก
ครับ
ถ้าเกิดเปิดเบอร์3ก็โอเคถ้าเกิดคุณอยู่ห้องหอพักที่มันไม่ใหญ่มากอ่ะ
โอเคสำหรับโอเคสำหรับฤดูปกตินะฤดูร้อนไทยผมก็ไม่เอาไม่อยู่
มันได้ ถูกถ้าเกิดบ้านคุณร้อนแบบอบอ้าวเลยอ่ะอย่าซื้อตัวนี้อย่าเลยแนะนำว่าอย่าแต่ถ้าเกิด ไม่ร้อนมากหรือมีแอร์ถ้ามีแอร์ผมแนะนำเลยตัวนี้คือ recommend มากๆด้วยดีไซน์ด้วยแรงลมด้วยฟังก์ชันของมันอ่ะแนะนำนะโอเค
เอาไว้ช่วยดันแอร์นะจุดที่แอร์ไปไม่ถึง
ถูกผมทำอยู่ที่ชั้น3เพราะว่าชั้น3ห้องผมมันค่อนข้างใหญ่แล้วผมติดตัวแอร์ฝั่งฝ้า ซึ่งตัวแอร์ฝั่งฝ้าเนี่ยชั้น3ของผมอะตัว BTU มันเพียงพอแต่ด้วยความที่ห้องมันกว้างอะแอร์ไปไม่ถึง ก็เลยใช้พัดลมตัวนี้มาช่วยเป่า อันนี้คือแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะ ถัดมาคือการใช้แอป
ผมเคย
บอกกันเลยว่าตอนผมซื้อบ้านหลังนี้ตอนแรกผมกะว่าจะไม่ใช้
เสี่ยวมี่
Xiaomi หรอกเพราะว่ามันอยากใช้ตูย่าให้มันหลากหลายกว่าไปมาจบที่มี
อะไรมา มีงอก
โอเค อันนี้ผมมีพัดลมอยู่3ตัว
สามตัวครับ
ตามที่บอกนะทีนี้ตัวที่ยกมาเป็นของผมห้องผม
ครับผม
นี่อันนี้ นี่คือเขาสิ่งเขาปรับได้นะ ก็จะมีเปิดปิดอันเนี้ยสั่งปิดนี้ได้
ครับผม
ปิดละกดที่ก็เปิดนะครับ
อ่า
แล้วก็อันนี้รับลมโดยตรงก็คือลมปกติ
อ๋อครับผม
เบอร์1 2 3ปกติ
อ่า
ส่วนนี้คือ
โหมด sleep ที่โหมด natural
ใช่ คือ ในความเห็นผมอะปุ่มเนี้ยมันแปลงง มันใช้คำงงจริงๆมันควรใช้เป็นลมธรรมชาติ
ครับ
เข้าใจง่ายกว่า พอบอกเป็นลม sleep แล้วแบบอะไรวะ ให้เครื่อง sleep หรือให้เรา sleep สรุปคือมันหมายถึงเรา sleep ถ้าเรานอนอยู่อะเปิดโหมดเนี้ยมันจะสบาย
อ่า
ทีนี้แรงลมก็มีอยู่3ระดับ
ครับผมเหมือนกันเลยอ่า
1 2 3 ตั้งนี้ได้นะครับ แล้วการส่ายก็ตั้งได้
ฮะ
แล้วก็อันนี้ก็เป็นการเปิดปิดเครื่องก็เลื่อนเปิดได้เนี่ยสูงสุด8ชั่วโมง
ชั่วโมง
ก็ประมาณนี้นะ ตัวบ่งชี้นี่คือตัวไฟ
ครับผม
indicator ด้านหลังเขาจะมีไฟอยู่
อ่าสามารถปิดได้แล้วก็เสียงปิดได้เย้
<coughs> ใช่ครับแล้วก็ ใช่ แล้วก็ที่สำคัญคือโหมดตัวล็อกป้องกันเด็ก
ครับ
อันเนี้ย แชร์ให้ฟังว่าผมคิดจะทำอะไรกับมัน จริงๆเขาล็อกป้องกันเด็กเนี่ยคือมันจะเป็นการปิดฟังก์ชันตรงข้างบนตัวเครื่องทั้งหมดเลย
อ่า กดไม่ได้
สั่งผ่านมือถือเท่านั้น ผมกะว่าจะเอามาใช้ที่ออฟฟิศเพราะว่าทีมงานและเพื่อนๆผมมันซนมาก มันมามันแน่นอนมันต้องแบบอะไรวะ อะไรวะ ผมก็เลยกะว่าจะเปิดกันเด็กเลยแล้วผ่านมือถืออย่างเดียว
อืม
นะครับ
แล้วก็
ทีนี้ครับ
เท่ากับว่าตัวนี้จริงๆแล้วสามารถเอาไป automation กับอุปกรณ์อื่นๆเขามีได้ด้วย
ใช่ อย่างเช่นว่าถ้าเกิดคุณใช้อุปกรณ์ของ
อืม
Xiaomi อยู่แล้ว คุณมีตัวเซ็นเซอร์เปิดปิดประตูหน้าต่าง
ครับ
มีเซ็นเซอร์ตัวจับผ่านคนเดินผ่านอะไรอย่างเงี้ย
อืมรวมถึงเซ็นเซอร์อุณหภูมิด้วย
คุณใช้ ใช่ หลาย ๆ บ้านน่าจะมีเครื่องฟอกอากาศของ Xiaomi อยู่แล้ว
ครับ
ซึ่งเครื่องฟอกของ Xiaomi อ่ะมันมีการวัดตัวอุณหภูมิอยู่แล้วในตัว คุณสามารถทำ automation ด้วยกันได้ เช่น ถ้าอุณหภูมิร้อนเกิน 27สั่งเปิดพัดลมเบอร์ 3ทำได้ ราคา
ครับ
ตัวนี้ก็ต้องบอกว่ามันไม่ถูก
ฮะ
แล้วแต่ร้าน แต่ราคาโดยกลมๆก็อยู่ที่ประมาณ1,000กว่าบาท ถ้าเกิดคุณจะเน้นเย็นเนี่ย คุณไปซื้อพวก hatari พวกตัวใหญ่เมื่อกี้
ครับจบ
ดีกว่า smart home อ่ะมันดีมากในแง่ที่ว่าถ้าอยู่บ้านคุณอาจจะไม่เห็นประโยชน์ แต่ถ้าคุณอยู่นอกบ้านแล้วคุณลืมปิดพัดลมอย่างเงี้ย
ใช่
อันนี้มีประโยชน์มาก
จริงๆผมไอออกนอกบ้านแล้วลืมปิดเนี่ยผมไม่ค่อยทำที่ผมใช้บ่อยอ่ะคือผมจะเข้าบ้านแล้วผมร้อนมากผมต้องสั่งมาล่วงหน้าอยู่ปากซอยผมสั่งเปิดแอร์เปิดแอร์รอเลย
อ๋อ อืม แล้วจะบอกการประยุกต์ใช้อันหนึ่ง ถ้าบ้านคุณติดแอร์แล้วอยากจะประหยัดไฟใช่ไหม เรารู้อยู่แล้วแหละว่าถ้าเกิดเปิดแอร์แล้วเปิดพัดลมช่วย มันจะประหยัดไฟขึ้น
ครับ
ทีนี้ทำยังไงให้มันง่ายขึ้น ให้คุณไปซื้อเซ็นเซอร์ที่เอาไว้ตรวจจับการเปิดปิดประตูหน้าต่างของ Xiaomi
อ่า
มาแปะที่ตัวหน้ากากใบพัดพัดลมอ่ะคือจริงๆมันคือการตรวจสอบการเปิดปิดใช่ไหม
ครับ
ถ้าชนกันคือปิด
อ่า
แยกออกคือเปิด ถ้าเราปิดตรงหน้ากากพัดลมอ่ะ เวลามันกางออกอ่ะ มันก็คือเปิดถูกป่ะ
ครับ
ใช่แล้วก็บอกเลยว่าถ้าเกิดมีการเปิดแอร์ออกมาให้เปิดพัดลมช่วย แค่นั้นเอง มันก็เป็น automation ที่ง่ายๆในบ้านละ
อย่างผมถ่ายรีวิวเนี่ยมันจะต้องอัดไฟแล้วมันร้อนอันนี้เบอร์หนึ่งใช่ไหม
ครับ
คือเบอร์สองอ่ะ ที่มันแรงระดับหนึ่งอ่ะแต่เสียงมันก็ยังไม่มี
ใช่
เท่ากับว่าถ้าเราถ่ายรีวิวเราสามารถเปิดเบอร์สองโดยที่พัดลมอยู่ใกล้ๆเราได้นะแบบแค่หันไม่ให้ชนไม่ให้ลมเข้าไมค์ก็พอแล้ว
อืม ถ้าคุณไปใช้พัดลมตัวใหญ่ลมเข้าแน่นอน
ใช่จุดที่แบบอยากพูดถึงหน่อยนะ
ครับ
ที่เห็นแล้วแบบเอ้ย อยากให้รุ่นต่อไปแก้อย่างแรกคือไอ้ตัวท่อเขาอะครับ คือแค่แบบทำไมอยากให้มันสามารถถอดเข้าออกโดยที่ไม่ต้องมานั่งไขอะอาจจะน่าสะดวก
นึกออกอาจจะเหมือนพวกแบบพัดลมรุ่นเก่าที่มันแค่ตัวขั้วบีบอะบีบแล้วให้ปลดล็อกออกเงี้ย
ใช่ หรือใช้หมุนเอาก็ได้อะไรเงี้ยน่าจะง่ายขึ้นแล้วก็ตัวหน้ากากที่ ปกติพัดลมเรามันจะมีสลักล็อกแล้วใช่ดึงง่ายๆทำความสะอาดง่ายตัวเนี้ยเขาไขน็อตไขสกรูเอา
มันจะแก๊กใช่ไหม เออใช่ลืมอธิบายลืมบอกเลยตรงเนี้ยตัวเนี้ยมันไม่ได้มีหมุนแก๊กอะไรอย่างนั้นนะมันเป็นการไขน็อตตัวเล็ก
ใช่ถึงจะถอดมาทำความสะอาดใบพัดได้ซึ่งผมว่ามันก็มีความยุ่งยากนิดนึงอ่า
ผมแนะนำแล้วก็ซื้อมาใช้เอง3ตัวเดี๋ยวซื้อเพิ่มอีก2ตัวเป็น5ตัว
ครับ
โอเคประมาณนี้ครับไว้เจอกันครับ สนุกสนุกคุณสนุก
เย่